Brain rot หรือสมองเน่า คือการที่คุณไม่สามารถคิดหรือไตร่ตรองได้อย่างถูกต้อง จากการเสพคอนเทนต์คุณภาพต่ำบนอินเทอร์เน็ตมากเกินไป หรือคำนี้ใช้อธิบายสิ่งบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ไม่ประเทืองปัญญา ภัยร้ายที่มาเงียบๆ จากการแพร่หลายของสื่อที่รวดเร็ว ความง่ายต่อการเสพที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรทั้งนั้น Ladies and gentlemen บัดนี้ปรากฏการณ์สมองเน่าก็มาถึงเกม Honkai Star Rail แล้ว patch ที่ดูขำๆ ไม่ซีเรียสในรูปแบบของลิงอู้อะอะเปิดเพลงบ้าบอหลอนหูอะไรก็ไม่รู้ แต่กลับมีคลื่นใต้น้ำอันน่ากลัวในอนาคต โดยน้ำมือของสมุนด็อกเตอร์ Primitive สมาชิกสมาคมอัจฉริยะลำดับที่ หกสิบสี่ ที่พยายามจะหวนคืนสู่วานรลูกเดียว คลิปนี้จะ spoil เนื้อเรื่อง patch สองจุดหก กับอีเวนต์ ฉะนั้นใครที่ยังไม่เล่นก็ไปเล่นมาก่อนแล้วค่อยดูคลิปนี้ก็ได้ แต่ก่อนที่มิสเตอร์เลกาจะมา นี่เลย KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายที่ผมใช้มาแล้วและอยากจะมาแนะนำทุกคน ด้วยนวัตกรรม SafeTech ไม่บาดไม่ดูดขน ขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นตอ ไม่เป็นขนคุด ปลอดภัยต่อน้องชาย เพราะถ้าไม่ปลอดภัย ผมคงอยู่โรงพยาบาลแทนแล้วตอนนี้ ยิ่งช่วงนี้ฮิตเรื่องไข่หายกันอยู่ KAÏ Grooming ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกาย จะขนแขน ขนขา ขนรักแร้ ขนตรงนั้นตรงนี้ ตัดผมยังได้ หลังจากที่ผมโกนขนขาข้างหนึ่งมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ผมได้ค้นพบว่าขาผมเซ็กซี่และขาวมาก แถมยังผิวลื่นอีก ตัวเครื่องทำความสะอาดง่าย ถอดใบมีด เอาเครื่องมาล้างน้ำได้สบาย กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ส่วนใบมีดทำมาจากพรีเมียมเซรามิก ยังไงก็ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน สั่งซื้อวันนี้มาพร้อมหัวรองหวีอีก สอง ขนาด แถมสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และพิเศษสุดต้อนรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่จะมาถึงนี้ ถ้าใครดูคลิปนี้วันที่อัพก็คือเที่ยงคืนนี้แหละ ทุกคนในช่องหมามะพร้าวจะได้รับส่วนลดเต็มๆด้วยเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาท แล้วแถมใบมีดฟรีราคา หกร้อยห้าสิบเก้า บาทด้วยนะบ้าไปแล้ว ก็สั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ใน description ร้าน Official ของแท้แน่นอน เครื่องมีสีเบจกับสีฟ้าให้เลือกเพิ่มด้วยนะ เผื่อใครชอบเล็มขนไปด้วยถนอมสายตาไปด้วย โอเคมิสเตอร์เลกาตามละ ขอต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยกระดาษพับ สถานที่ที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพนาโคนี่มีมหาลัยกับเขาด้วย กับการแทรกซึม meme ไวรัลไปทั่วมหาลัยอย่างกับไวรัสที่ทำให้ทุกคนสมองเน่า หรือกลายเป็นลิงนั่นแหละ ไปทางไหนก็เจอแต่ลิง อาจารย์ผอนักเรียนเป็นลิงหมด มีพี่พศมาถ่ายหนัง for some reason มาถ่ายหนังหรือถ่ายสารคดีเนี่ย รอบนี้พ่อเวลกับแม่ฮิเมโกะปล่อยเราทิ้งไว้ในรั้วมหาลัย แล้วเราจะต้องช่วยทุกคนไม่ให้สมองเน่าไปมากกว่านี้ รวมถึงผู้เล่นด้วย และเปิดโปงแผนการของศาสตราจารย์ลิง ไม่ให้เกมนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Honkai of the Planet of the Apes ซะก่อน ลิงปะทะนินจาศึกระหว่างความเบียวกับ brainrot ที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะรับยาพิษแบบไหนตลอดครึ่งเรื่อง แล้วการที่เราเป็นผู้ถือหุ้นนั้นไม่ได้ทำให้มีอำนาจเพิ่มขึ้นมาแม้แต่นิดเดียว เนื้อเรื่องตอนแรกที่ผมคิดว่ามันหาสาระอะไรไม่ได้แน่ๆ เพราะดูรายชื่อนักแสดงแต่ละคนแล้ว พี่บูธฮิวแม่งูเอ๋ยแรปป้าที่พูดไม่รู้เรื่อง นางงามจักรวาลโรบิน คนที่มีสติที่สุดในเรื่อง เจี๊ยกมีนาที่บทหวนคืนสู่การกลับไปแกงนางเหมือนเดิม ไม่รู้วิชาฝึกดาบไปไหนหมดละแล้วแม้แต่ตันหึงคนที่ฉลาดที่สุดในเรื่องก็โดน brainrot แบบผมเหวอเลยอะตอนเล่น เฮ้ยนี่มันภัยพิบัติระดับอเวนเจอร์แล้วนะ พึ่งใครดีวะเนี่ย นี่ยังไม่รวมฉากบ้าบออะไรไม่รู้อีก ตัวร้ายหลบอย่างกับ The Matrix เซนเซอร์เป็นเสียง banana พี่บูธฮิวออกมาโชว์สเต็ปแบบจะเอาฮาไปถึงไหนวะ แล้วทั้งหมดนี้ดันพลิกกลับมาให้เป็น Absolute Cinema โชว์ภูมิหลังที่น่าสงสารของแรปป้าและภัยเงียบที่โคตรน่ากลัวของฝั่งลิง ในช่วงแรกเกมหลอกเรามาก เพราะมันคือ foreshadow ที่เราหาความซีเรียสไม่ได้ จากคำพูดของแรปป้าที่เล่าเรื่องว่าตัวเองเป็นใคร มาทำอะไรใครคืออาจารย์ชาขม ชื่อโคตรพิลึกเลยทำไมต้องสู้กับลิง แล้วชอบใช้ศัพท์นินจาเรียกแทนสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนต้องอยู่ด้วยกันไปสักพักถึงเริ่มจะเข้าใจว่านางต้องการสื่ออะไรกันแน่ทำให้เราคิดว่าแรปป้าเป็นตัวละครที่เราเอาจริงเอาจังไม่ได้เต็มร้อย จนพอมาตอนสุดท้ายสิ่งที่นางเล่าทุกอย่างมัน make sense แบบน่าสงสารมาก แล้วการนำฉากนี้ขึ้นมาให้ดูอีกรอบก่อนจบทำให้เราเข้าใจได้จริง ๆ ว่าแรปป้าไม่ได้เบียว แต่โตมาในห้องทดลอง ไม่เคยเห็นโลกภายนอก และมีแค่อาจารย์ชาขมคนเดียวที่อยู่เคียงข้าง กับมังงะตำรานินจาที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วนะจุดนี้ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดว่าแรปป้าเป็นโรคจิตเภทเห็นภาพอีกอย่างเป็นอีกอย่าง แต่แรปป้าเองก็เป็นคนที่น่าเอ็นดูมากทำให้ผมเองก็อดไม่ได้ที่จะรับนางเป็นรักแรกพบครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เชื่อว่าหลายคนที่ได้เล่นเนื้อเรื่องไปแล้วอยากเปิดหานางมากขึ้น แล้วก็ดีใจที่เกมทำให้แรปป้ามีความทรงจำดีๆในอีเวนต์ patch นี้ เดี๋ยวมาพูดอีกที แต่ที่สำคัญคือแรปป้าได้นอนกับตัวเอกก่อนไฟฟลายอีก เสียใจด้วยนะ เรียกได้ว่า patch นี้ได้ส่องสปอตไลท์ให้กับ Galaxy Ranger ได้อย่างเต็มที่ และจะไม่พูดถึงอีกคนก็ไม่ได้ นั่นก็คือบูธฮิลที่รอบนี้ไม่ได้ชื่อปอมปอมแต่ชื่อ เจ็ด มีนาแทน รอบต่อไปชื่อฮิเมโกะแน่นอน ผมโคตรชอบพี่แกเลย patch นี้ เพราะบท Brainrot มันโคตรยืดยาดเลย ต้องมาเป็นสมาชิก ต้องมาตอบคำถามพิสูจน์ ขอแค่พี่แกใช้ของวิเศษ ทักทายสไตล์คนๆ บทที่ยืดยาดก็จะจบลงในชั่วพริบตายังกับกดปุ่ม skip รอบนี้พี่แกเฉิดฉายมาก เหมือนมาทดแทนตอนเนื้อเรื่องเพนาโคนีที่ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ มีซีนเท่ๆให้ Let Him Cook แล้วก็มีร่างเด็กด้วย ไม่น่าโตเลย เห็นในคอมมูจิ้นบูธฮิลกับโรบินเยอะ ซึ่งพอมาดูจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรเลย จิ้นผมกับโรบินดูน่ารักกว่าเยอะ มิสเตอร์เลกาผมขอเรียกว่าพี่พศละกัน เพราะมีอะไรคล้ายกันอย่างไม่ได้ตั้งใจซะงั้น ไม่ว่าจะหาคนแสดงสำหรับหนังใหม่ แล้วไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็คือมาทำคอนเทนต์เป็นหลัก แล้วตัดต่อหนังเร็วมาก เหมือนทีมงานพี่พศตอนแรกผมนึกว่าพี่แกจะมาเป็นตัวร้ายใน patch นี้ อ๋อเปล่าพี่แกบ้า วิธีช่วยของพี่แกนี่ก็พิลึกเกินตามไม่ทันว่ะพูดตรงๆ แต่ที่ว้าวมากในตัวพี่พศคือตรงที่เฉลยว่าเป็นหนึ่งใน Garden เลยทำให้พี่แกมีความน่าสนใจกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็ make sense ที่พี่แกส่องอดีตของแต่ละคนได้นี่เอง ผมนึกว่านับถืออาฮาซะอีกเอาจริงปะเห็น character พี่แกดูไม่สนเหตุการณ์จะชิบหายไงขอให้ได้ถ่ายหนังรูปเดียว สุดท้ายอยากจะบอกว่าพี่แกดีไซน์ตัวละครออกมาโคตรดีเลย ทั้งชุดทั้งนิสัยทั้งหน้าตา ถ้าเป็น playable ผมเปิดนะ แต่ก็นะครับสาวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายเกมนี้ มีความหล่อแต่ใช้ไม่เป็น คุณควรทำใจได้แล้ว สุดท้าย ด็อกเตอร์ Primitive ส่วนตัวผมตื่นเต้นที่จะได้รู้เรื่องราวของพี่แกมากขึ้น เพราะเมื่อต้นปีผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับประวัติสมาคมอัจฉริยะของแต่ละคนไป แล้วรู้สึกว่าวีรกรรมของพี่แกดูน่าสนใจมาก แล้วไม่คิดว่าจะเป็นภัยพิบัติระดับอเวนเจอร์ขนาดนี้ แล้วก็ get แล้วว่าทำไมถึงชื่อ Primitive แล้วถึงเป็นศัตรูตัวฉกาจกับ Galaxy Ranger เท่าที่ผมเข้าใจคือพี่แกต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับไปสู่รากเหง้าเดิม ไม่มีลูกครึ่ง ไม่มีพันธุ์ผสม ไม่มี furry ด้วย เฮ้ย อันนี้ผมไม่ยอมด้วย เนื้อเรื่องรอบนี้มันเล่าความชิบหายของพี่แกซะน่ารักเลย แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาพี่แกอยู่ดี เห็นฉากแรปป้าตอนแรกผมนึกว่าพี่แกเป็นกอริลลาอารมณ์แบบใน One Punch Man อะแล้วก็อยากพูดถึงอีเวนต์นิดนึงเพื่อแรปป้าเลยนะเนี่ย รักแรกพบครั้งที่ สิบหก ได้วายวานให้เราช่วยเป็นผู้จัดการวงดนตรีให้กับแรปป้าในงานแสดงดนตรีมหาลัยที่กำลังจะเกิดขึ้นโรบินมึงเอาตาข้างไหนดูเนี่ยตอนนี้เรซูเม่ Trailblazer น่าจะเขียนตรงประสบการณ์การทำงานได้สองหน้าได้แล้วมั้งเนี่ยพบกับมือคีย์บอร์ดซิมแรปป้าตัวแค่นี้มือกีตาร์ผู้ที่คิดแต่อยู่ในกรอบและไม่ยอมรับแรปป้า และมือเบสบจิหุ่นยนต์ที่ไม่มั่นใจในตัวเองทั้งๆที่ตัวเองก็มีฝีมือแท้ๆ ใช่ครับเกมใส่ reference บจิ The Rock มาด้วย และการฟอร์มวงร็อกของทั้ง สี่ คนก็ได้เริ่มขึ้น Rappa The Rock แต่การแสดงก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด Rappa และแก๊งนินจา เอ เค เอ วงดนตรี จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เช่นจัดแสดงได้รอบเดียววงก็แตก ไล่ตื้อทุกคนให้กลับมาในวง และสู้กับฝ่ายสถาบันความมั่นคง ที่คอยกลั่นแกล้งและน่าเกรงขาม เอ่อ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อีเวนต์นี้ใช้เวลาเล่นประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จบแล้ว อันนี้รวมเล่นมินิเกมกับไม่ข้ามเนื้อเรื่องด้วยนะ เนื้อเรื่องอบอุ่นมาก สมาชิกวงแต่ละคนก็น่าเอ็นดู อยากให้ลองเล่น จะได้เห็นแรปป้าสร้างความทรงจำดีๆกันเยอะๆ และได้เพชรเยอะด้วยกิจกรรมนี้ พอหลังเล่นอีเวนต์จบ ผมบอกเลยครับว่าก็อดไม่ได้ที่จะเปิดแรปป้า คราวหน้าละกัน ดันมาก่อนอเวนเจอร์ เออให้ทำไงอะ จบแล้วครับคลิปนี้ คิดยังไงกันบ้างกับเนื้อเรื่องรอบนี้ มีโมเมนต์ตรงไหนที่ชอบเป็นพิเศษก็มาบอกกันได้ ซีรีส์นี้อาจจะหายไปนาน แต่ถ้าชอบก็มาเม้นบอกกันด้วยก็ดี เผื่อจะได้ทำทุก patch แต่อย่าคาดหวังอะไรกับคนอย่างผมเลย ยินดีต้อนรับผู้โดนปิดรายใหญ่คนใหม่ คุณ จี เอ็ม เอ Project พอดีคลิปก่อนหน้านี้มันเป็นคลิปตัดจากไลฟ์เลยหาจังหวะพูดแทรกไม่ได้ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวแฟนแรปป้าด้วยนะครับ